ตอนนี้เด็กๆหนึ่งเดือนกับหนึ่งวันแล้ว จากตอนนั้นตัวเท่าเหรียญสิบ ตอนนี้ตัวโตขึ้นมาก ใกล้จะไข่แล้ว นี่ก็กินกันใหญ่เลย ไม่กี่วันก็น่าจะไข่ได้แล้ว อืม ออกมากินน้ำกัน ในน้ำที่ให้กินนี่ก็ใส่วิตามินกับยาฆ่าเชื้อ กันน้องป่วย ที่ใส่อาหาร อาหารก็ใกล้จะหมดแล้ว ออกมากิน ต้องใส่ตะแกรงดักไว้ ไม่อย่างนั้นแล้วมันเขี่ยอาหารตกหมด มันจะเปลือง